คุณเป็นคนสร้างผมขึ้นมาเหรอ
เปล่า ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม เริ่มถ่ายแล้วสินะ เออ ว่าไงดีอ่ะ ฉันชื่อก้องนะ วันนี้เป็นวันที่อยู่บนยานมา 13,962 วันแล้ว เออ จะเล่าไงดีอ่ะ เออ นั่นสินะ ต้องเล่าตั้งแต่ต้น คือมันเกิดสงครามล้างโลกที่จะทำให้โลกแตกสลายไป เอ๊ะ มันเบี้ยวนี่นะ ฉันก็เลยขึ้นยานอวกาศหนีมากับคนรัก <laughs> แบบว่าหนีตามกันมานะ แต่แฟนฉัน กานดา เธอไม่ต้องการที่จะแก่ตายในยาน ก็เลยแช่แข็งตัวเองไว้ และสั่งฉันไว้ว่า ถ้าเจอดวงดาวที่มีคนอาศัยอยู่ ก็ให้มาปลุกเธอ นี่ไง ห้องของกานดา แต่ว่านะ ฉันอยู่ตามหาดวงดาวที่ว่ามาหลายสิบปี แล้วก็ยังไม่เจอเลย แล้วก็ ก่อนที่จะได้ปลุกกานดา ฉันชื่อก้อง และนายก็จะชื่อก้อง หน้าที่ของนายคือ ตามหาดวงดาวที่มีมนุษย์อยู่อาศัย และปลุกกานดา นายจะเป็นโคลนนิ่งที่สืบทอดความตั้งใจของฉัน
ลุงถ่ายวิดีโอตัวเองไว้เหรอครับ
อ๋อ เปล่าหรอก นี่เป็นกล้องคนแรกอะ โคลนนิ่งของกล้องรุ่นแรกก็อยู่ลำพังในยานมานาน พอรู้ตัวว่ากำลังจะตาย จึงได้ทำโคลนนิ่งรุ่นที่สอง และรุ่นที่สองก็ทำรุ่นที่สาม
งั้นลุงก้องเป็นคนรุ่นที่เท่าไหร่แล้วครับ
ลุงเป็นรุ่นที่128และเจ้าเป็นก้องคนที่129หวังว่าจะได้ปลุกกานดาในรุ่นของเจ้า
หมายความว่าโคลนทุกรุ่นก็อยู่ลำพังในยาน
ก็ไม่โดดเดี่ยวเท่าไหร่หรอกนะ มนุษย์ต่างดาวแล้วก็เจอบ่อยเลย แต่ไม่เคยเจอมนุษย์เหมือนกันนี่สิ
ลุงก้อง
<laughs> อะไรเหรอ
ผม ไม่ชอบผู้หญิงคนนี้ ก็กานดาทิ้งก้องคนแรกไว้แล้ว ตัวเองเข้าไปนอนใช่ไหมล่ะครับ ทำไมเขาถึงไม่รอจนเจอแผ่นดินใหม่พร้อมกับก้องล่ะ ผมคิดว่า กานดาเห็นแก่ตัว
มันเป็นเรื่องช่วยไม่ได้ ก้องทุกคนรักกานดา เธอก็จะ
ตกกระต่ายเอาไก่แล้วเหรอครับ ลุงก้อง
<laughs> ก็มันสนุกดี
ทรมานสัตว์นะ
ลุงจับได้ก็ปล่อยหรอก มันสนุกตรงที่ได้เห็นตอนกระต่ายพุ่งเข้าหาเหยื่อ แบบว่าคิดว่าตัวเองจับเหยื่อได้ด้วยความตั้งใจของตัวเอง แต่ที่แท้ก็เป็นแผนของเราเองที่หลอกให้มันมากินเหยื่อน่ะ ก็ดีนะ มีอะไรทำว่างๆ ก็ตอนนี้ก้องก็ขับยานเป็น ทำอะไรเป็นหมดแล้วนี่นา
อ๋อ น้อยใจที่ผมแย่งหน้าที่หมดเลยหรือไงครับ
ไม่หรอกนะ ลุงยังคงต้องทำอะไรอีกหลายอย่าง หน้าที่ของลุงอีกอย่าง
ตั้งเอาไว้สิ จะได้ถ่ายเราทั้งสองคนได้ เอาล่ะ โอเคแล้วมั้ง
<laughs> อย่างนี้เหรอ
คิดว่าใช่นะ เอ้า หมุน ถ้าเราไปถึงดวงดาวที่มีมนุษย์อยู่แล้ว เราจะทำไงกันดีล่ะ
ก็สร้างบ้านมั้ง
ผิด
งั้น หาอาหาร
ผิดจ้ะ
งั้น ยอมละ ทำอะไรอ่ะ
แหมก็ต้องแต่งงานสิ
จริงด้วยสินะ กานดาอยากแต่งงานเหรอ
ก็ใครบ้างไม่อยากใส่ชุดเจ้าสาว
ผมไม่อยากใส่นะ
บ้า ว่าแต่ เขาอยากใส่ชุดเจ้าสาวสีชมพูอ่ะ
งั้นผมขอสีฟ้า
ฟ้าชมพูเนี่ยนะ โอ้ยเสี่ยวจะตาย
<laughs>
<laughs> เอาน่าฉันเป็นกานดาแฟนเธอนะยะ เธอรักฉันหรือยังล่ะ ก้อง ฉันรักเธอเป็นครั้งที่ 129 แล้วล่ะ วันหนึ่ง ลุงก้องก็หายไป เป็นเรื่องที่รู้ได้โดยไม่ต้องบอกกล่าว เครื่องมือที่อยู่ในห้องของกานดา มีไว้สำหรับผ่าตัด เซลล์ของกานดาที่ค่อยๆตาย เพราะการแช่แข็งที่นานเกินไป จะต้องได้รับการเปลี่ยน และไม่มีเซลล์ต้นตอใดที่ดีไปกว่าไขสันหลังของมนุษย์ ร่างที่ไร้ไขสันหลังของลุงก้องจะถูกผลักออกนอกยาน ลอยเคว้งคว้างอยู่กลางอวกาศ ผมรู้ว่าสักวันหนึ่ง ผมก็ต้องทำเช่นนั้น
หลายปีต่อมา
อะไรน่ะ
มีสัญญาณขอให้เปลี่ยนเชื้อเพลิงแขกต้องการสนทนากับคุณ จากการสแกนพบว่าไม่ได้มีภาวะอาวุธ คุณจะอนุญาตให้เข้าพบหรือไม่ ถ้าไม่ตอบภายใน10 วินาที เราจะทำการปฏิเสธอัตโนมัติ 9 8 7 6
หยุดหยุดให้เข้ามาให้เข้ามา
5 4
ขอบคุณนะจ๊ะ เธอใจดีมากเลย อุตส่าห์แบ่งเชื้อเพลิงให้ แถมยังต้อนรับอย่างนี้อีก
อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ผมเองก็ไม่ได้คุยกับใครนานแล้ว ดีใจซะอีก
แล้วทำไมเธอถึงได้มาอยู่คนเดียวอย่างนี้ล่ะ
อ๋อ เรื่องมันนานมาแล้วล่ะ ผมเริ่มเล่าเรื่องทั้งหมดนับตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมา ไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงพูดได้มากมายอย่างนี้ แต่พอได้เล่าเรื่องของตัวเองให้ใครสักคนฟัง มันก็คงโล่งอย่างนี้ละมั้ง ก็อย่างนี้แหละครับ แล้วตั้งแต่พรุ่งนี้ ผมก็ต้องเริ่มโคลนนิ่งก้องคนที่130แล้ว
แปลกจังเลย ถึงเป็นโคลนนิ่งเหมือนกัน แต่ไม่จำเป็นต้องรักคนคนเดียวกันถึงขนาดสละชีวิตให้ได้ทุกคนนี่นา เธอไม่คิดว่ามันพิกลเหรอ
เอ๊ะ โอ๊ย ทำอะไรน่ะ
ขอตรวจดูหน่อยสิ ชาวมนุษย์ ว่าความรักของเธอน่ะ เป็นของจริงหรือเปล่า อย่างที่คิดเลย ผลการตรวจ DNA นี่ เธอเคยถูกตัดแต่งพันธุกรรมมาแล้วนี่นา ตั้งแต่ก้องคนแรกแล้ว ที่โดนใส่ยีนที่จะทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนกล่อมประสาท เพื่อแสดงความรักเมื่อพบเห็นรูปร่างอย่างกานดา ความผิดปกติทางพันธุกรรมที่สืบทอดมาในโคลนทุกรุ่น นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเธอรักแต่คนคนเดียวกัน ถ้าไม่เชื่อก็ จะลองตรวจด้วยตัวเองก่อนก็ได้นะ ในบรรดากล้องทั้ง128คนที่ผ่านมา อาจจะมีคนที่รู้แล้วแต่ไม่ทำอะไรก็ได้ คิดว่าใครเป็นคนตัดต่อยีนเหรอ ก็มีแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เหรอ ที่ทำแล้วได้ประโยชน์เนี่ย พวกเธอคิดแต่ว่าพวกเธอเลือกที่จะรัก โดยที่ไม่รู้ว่ากำลังถูกทำให้รัก กานดา ความรัก ของพวกเธอ ทั้ง129คนน่ะ มันก็แค่ โดนชักใยจาก DNA เท่านั้น
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม เริ่มถ่ายแล้วสินะ ว่าไงดีล่ะ ฉันชื่อก้อง แต่เป็นก้องคนที่ 129 ตอนที่พวกเธอดูวิดีโอนี้ ฉันคงไม่อยู่แล้วล่ะ เพื่อไม่ให้เธอต้องรับความผิดปกติทางพันธุกรรมจากฉัน พวกเธอจึงถูกสร้างมาจากไข่ของกานดาและสเปิร์มของฉัน พวกเธอไม่ได้ชื่อก้อง และไม่มีหน้าที่ใดที่เธอจำเป็นต้องทำ ขอให้เธอมีพันธุกรรมที่แตกต่าง และเลือกทางเดินของตนเองได้อย่างใจฝัน ความรักเป็นสิ่งดีงาม ความแตกต่างก็ยังทำให้ชีวิตของพวกเธอเข้มแข็ง จงจำเอาไว้นะ ชีวิตนี้เป็นของพวกเธอ ขอเธอจงทำตามใจปรารถนาเถอะ